สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องโบวี่ซากุระกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องโบวี่ซากุระเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มา ดูละครเรื่องสั้นตอนเดียวเดียวจบ ตอน หาเอ้ยไม่ใช่ดิละครสั้นตลกตลกเรื่อง ฉันหาอะไรมากินที่ห้อง ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย วันนี้ไปหาแม่ที่บ้านดีกว่าจะย้ายไปอยู่กับแม่เลย
อาจารย์สอนง่ายเข้าใจง่ายจากที่ไม่เป็นเลยพอหัดดูกราฟเรื่อยๆก็มอง pattern ได้ในไลน์กลุ่มนี้ดีมากนะครับ ความรู้เพียบแต่ยังทำความเข้าใจอยู่นะครับ
เอ้ย ชนซะได้ ไม่เลย
อาจารย์แป้ง
โอ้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 ย อุ้ยพวกแกเห็นนางวินเทลไหมน่ะ วันนี้เนี่ยฉันเดินไปเห็นนางวินเทล โอ้โห ขับรถไม่ชนเนี่ยอุ้ยน่าเกลียดมากเลยอย่าเป็นผู้หลักผู้หญิง โหย ด่าฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก อีอีอีจะไปหาแม่
ในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วน part ของการระบุสวิงของราคาให้เป็นระบบที่เข้าใจง่ายและทำได้ทุก time frame ไม่ต้องห่วงเรื่องการหา pattern ไม่เจอ
โอ้โอ้โอ้
นี่คือแค่เรื่องแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วยังมีหลายเรื่องเลยใน stage ของการ scanning แล้วก็การ trading แล้วก็การ managing นะครับ จะต้องเรียนใน
เจอแล้วบ้านแม่โอ้โห ใหญ่มากเลย
จะถูกเก็บเอาไว้ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเรียนผ่าน Facebook นะครับทุกแวะมารอผมไลฟ์หรือว่าไลฟ์เป็นเนื้อ
เอ๊ะ
เรียนวันที่1วันที่2วันที่3
แล้วฉันเอารถมาเพื่อมีคนขับรถไม่อยู่
เนี่ยนี่คือไลฟ์ตรงนี้เลยนี่คือ
รถก็ต้องตากแดดอีกเช่นเคยนะ
เนื้อหาไม่เจอคุณต้องมานั่งเรียนใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยในหัวข้อเนี่ยจะได้เรียนอะไร เพราะว่าจะต้องวันที่1ก็คือเรียนไปเลย10เรื่องวันที่2เรียนไปเลย7
เข้าบ้านทางนี้ใช่ไหม แม่ก็ไปทำงาน แต่เราหาอะไรขึ้นไปกินบนห้องนอนก่อนดีกว่า โอ้ย เฮ้ย โอ้โหย ห้องนอนใครเนี่ยน่าจะห้องนอนแม่มั้ง เพราะว่าสละอยู่แม่
เรียนได้บนเว็บไซต์แล้ นี้นะครับ
ข้างบนจะมีห้องนอนไหมนะ
จากคอร์สเรียน Art of
เอาล่ะขอให้มี อ้ายมีห้องนอนเฉยเลย โหยดีจังอ่ะห้องนี้ล่ะห้องนี้ล่ะห้องนี้เป็นห้องอะไร
ที่เดียวในไทย
ห้องสวย
มีหนังสือให้ด้วยนะครับ
สวยมากเลยอ่ะห้องนอนนี้
สวยไหมหนังสือนะครับเป็นหนังสือแบบ ชัดเลยนะครับสวยงามแล้วก็
นอนดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขึ้นเตียงยากจัง
นะครับฟอนต์ต่าง
อ้าว
ๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ
นั่งสวยเหมือนพระอ่ะฮ่าฮ่า
ซึ่งเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย
ไปดีกว่า
ตามสูตรเลย
ห้องนั้นก็สวยนะแต่ห้องนี้ก็ไม่แพ้กันน่ะ วิวดีกว่าด้วย
ขายหนังสือ
นอนห้องนี้ดีกว่า
นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวโปสเตอร์อย่างที่เห็นด้านหลัง
หูยเก้าอี้ก็มีน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยอ่ะ
เห็นไหมครับตรงด้านหลังคือโปสเตอร์แต่อันนี้คือผมทำไว้ให้ดูเป็น mock-up มันซื้อไปแล้วเนี่ยเรามีโอกาสว่าเรามีห้องเทรดนะครับแล้วเราอยากจะ ให้เรา
ทำน้ำแดงกินตรงนี้ดีกว่า
ห้องเทรดเราดูดีขึ้นห้องเทรดเรา
โอ้โหกว่าจังเลยทำตรงนี้กินดีกว่า
ให้เราแบบว่า นี่คือ Art of เราลงเทรดอ่ะ วันนี้นะครับ
ไม่ทำตรงนี้ดีกว่าไปทำข้างในดีกว่า
ผมให้พิเศษกว่า
เพราะว่านี่คือห้องไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนี้ต่างหากล่ะเพราะว่านี่คือห้องนอนของฉัน
เรียกว่าผมต้องการจะ นะครับให้สมบัติให้เป็นโมเดล
โอ๊ยฉันไม่อยากนอนน่ะ
เทรดครับเก่งกันเยอะๆจริงๆนะผมอยากจะทำแบบนี้จริงๆผมจะให้ในราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูในไลฟ์นี้จาก 8,900 เหลือ 3,890 บาทโอเคไหมครับ
ฉันยังไม่ได้ทำน้ำหวานกินเลย เกิดเรื่องซะแล้ว รถ ไปไหน เอ้ย ละ บ้านนี้ถูกขายแล้วอ้าว ไม่นะ ฉันทำน้ำหวานหกเมื่อตะกี้เพิ่งเก็บเอง ต้องรีบไปวิ่งแบบสโลว์ ไม่ต้องโกงไม่ต้องเก็บมันแล้วเก็บแต่ของวิ่งหนีดีกว่า ดีนะ ที่เขายังไม่มา แม่ติดป้ายขายซะก่อน ต้องรีบไปต้องรีบไปต้องรีบไป อ้าว แย่แล้ว จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่อง อะไรนะหนูจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ ทุกคนเราดูตอน อันนี้ตอนเดียวจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ